เอาดาวสุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะ
อยากแก้หมันครับคุณหมอ
อยากแก้หมัน
อืม
ผมอายุ 43 ปีครับแล้วก็ทำหมันมาแล้ว2
ครับ
ปี
ค่ะ
ตอนนี้มีครอบครัวใหม่อยากมีลูกด้วยกันครับแก้หมันได้ไหมคุณหมอ
อืม
ครับ อันนี้ยากไหม
ทำหมัน 15 นาทีถึง 30 นาที
ค่ะ
ส่วนใหญ่ประมาณ 15 นาทีเท่านั้นนะ
แป๊บเดียว
ครับ
ในผู้ชายยิ่งทำง่ายเลยแป๊บเดียว
ทำง่ายแก้หมันประมาณ 3 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายมากกว่ากันเยอะ
อืม ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือว่าโอกาสแก้หมันสำเร็จเนี่ยตกประมาณ50% ถึง60% เอง
แค่ครึ่งเดียว
นะ แล้วถ้าทำมาเกิน 10 ปีความสำเร็จยิ่งต่ำลงชัดเจน
อืม
เพราะฉะนั้นก็มีทางเลือกอีกทางคือว่า อาจจะไปใช้วิธีผสมเทียม
ค่ะ
ดูดเอาน้ำเชื้อออกมา
เพราะว่า สมมุติว่าเราผูกท่อน้ำอสุจิตัดแล้วผูกแต่ท่อน้ำอสุจิส่วนต้นยังมีการสร้างตัวอสุจิได้
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วมันไปไม่ได้มันก็จะแก่แล้วก็ตายแล้วก็ดูดซึมกลับไปก็สร้างตัวใหม่มาแต่จะสร้างได้น้อยลงเรื่อยๆหลายปี
โอ้
เราก็สามารถใช้เข็มเนี่ยดูดจากส่วนต้น
ค่ะ
แล้วเอาไปผสมเทียมได้
อืม
อันนี้ต้องปรึกษาสูตินรีแพทย์ครับ
ค่ะ
ดีกว่าทำหมัน
ไม่ใช่ว่าดีกว่าคือว่าการทำวิธีผสมเทียมแบบนี้เนี่ยแต่ละครั้งความสำเร็จก็อาจจะตกสัก20%ใช่ไหมแต่ไม่สำเร็จก็ทำใหม่ได้ไม่สำเร็จก็ทำใหม่ได้แต่ค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างแพง
ครับ
ครั้งแรกไม่เท่าไหร่พอ2ครั้งคูณ2คูณ3คูณ4
หลายตังค์อยู่
ใช่พอสัก5ครั้งก็จะอาจจะแพงเท่ากับการผ่าตัดแล้ว
ครับ
รักคืออะไร